ครับสวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ก็เอาตัว รุ่นใหญ่ๆนะครับเป็นตัว เบอร์ ห้าพัน นะครับตัวนี้เป็น ไดว่า sportline นะครับ เอส ที เอส ที เบอร์ ห้าพัน ก็สุดของรุ่นแล้วครับ อ่า เป็นตัวใหญ่นะครับอันนี้ก็ spool เท่ากับ บี จี หกสิบ เลยนะครับอ่าเทียบเท่า บี จี หกสิบ กันเลยตัว แกนของเขานี่เป็นแกนสองชั้นนะครับเป็นแกนใหญ่สองชั้นนะครับแกนเบิ่มเลย นี่สปริง คลิกเสียงเป็นแบบนี้นะสปริงดีดคลิกเสียงนะครับแกนเบิ่มเทิมนะครับ แกนยังสวยอยู่นะครับไม่มีล้มไม่มี อ่า ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับแกน ตัวเกลียวยังสวยงามอยู่นะครับอ่า แผ่น รองเบรกก็อยู่ครบนะครับเดี๋ยวใส่กลับเข้าไป มาฟัง เสียงฟังเบรกกันครับ เสียงตัวนี้ก็ เป็นเสียงประมาณนี้นะครับ เบรก เบรกหนักครับตัวนี้เบรกหนัก เป็นรอกใหญ่ที่เบรกหนักนะครับ นี่เบรกแบบเหลือๆครับ นี่ครับ เบรกหนักมาก หน้ารอก ดีดเด้งแข็งแรงดีครับหน้ารอก รอกตัวนี้ยังสวยๆอยู่นะครับ ริ้วรอยน้อยสวย ตัว roller roller หมุนทำงานอยู่นะครับ roller roller ยังทำงานปกติ มาดูหมุนกันบ้างนะครับหมุน หมุน ครับ หมุนให้ดูแบบนานๆกันเลยนะครับมันจะได้ฟังเสียงกันด้วยว่าความผิดปกติของรอกมันมีอะไรมั่งไหมนะครับผมหมุน อืมเดินหน้านะครับอ่าปึ๊บถอยหลัง ครับฟังเสียงของ ความ smooth ของเฟืองของแบริ่งดูนะครับเนี่ยอ่าปึ๊บ ตัว ปรับกลับมาก็จะเป็นเปิดโหมดกันกลับ ก็จะมีคลิกเสียงกันกลับนะครับตัวนี้ ไม่สามารถถอดคลิกเสียงกันกลับออกได้นะครับตัวนี้มีคลิกเสียงกันกลับ ครับ ครับแขนพับเก็บ ได้นะครับเนี่ยพับเก็บล็อกอัตโนมัตินะครับเนี่ยพอ ดีดเด้งก็จะล็อกอัตโนมัติ knob ก็ลื่นๆนะครับ knob ลื่นๆอยู่ครับอืม สวิตช์เปิดปิด ไม่ติดไม่ตายนะครับ ลื่นดีครับสวิตช์ ครับก็ท่านใดสนใจรอกใหญ่ๆหาไว้ใช้งานกับความอึดถึกทนของรอกตัวนี้ ก็ลองพิจารณาตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับกับ ไดว่า เอส ที sportline st ห้าพัน ครับผม สวยงามครับสปูล ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับ